วันนี้ฮะผมมารีวิวโน้ตบุ๊กใน Form Factor ที่ผมชอบที่สุดนะครับ มันคือ Form Factor ของโน้ตบุ๊กที่แบบว่ากึ่ง Thin and Light กึ่ง Gaming นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ MSI Cyborg 14 A13V นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ น้ำหนักตัว 1.6 กิโลกรัมนะครับ โยนแบบว่าเบาฉิวๆเลยนะครับ ในขณะที่มันยังคงมีการ์ดจอ RTX 4060 ให้มานะครับ ขนาดตัวมันจอ 14 นิ้วนะครับ เหมือนกับ Thin and Light Notebook นะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปว่ากันครับ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีไซน์กันก่อนนะครับ ตัวนี้ฮะดีไซน์มันก็ Gaming Notebook แต่ว่ามันย่อส่วนลงมานะครับ เพราะว่าอย่างที่คุณเห็นนะครับว่าไอ้ลายต่างๆเนี่ยมันดูแบบว่ามีความโปร่งแสงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูใสๆหน่อย ให้ความรู้สึกแบบว่าตอนผมแบบอยู่ประถมมาแบบ feeling Game Boy Color อะไรแบบใสๆประมาณนั้นเลยนะครับ แบบว่าให้ความรู้สึกยุค 90 จริงๆ แต่มันก็มีเส้นสายรูปทรงที่แบบว่าดูยุคสมัยใหม่ 2024 เข้ามาอยู่นะ เพราะฉะนั้นผมชอบเลยนะครับดีไซน์แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยครับคุณจะเห็นว่ามันมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นใสๆนะครับ อันนี้มันจะเป็นแง่งเลยนะครับ ซึ่งผมชอบมากปกติโน้ตบุ๊กหลายตัวเนี่ยเวลาคุณเอามือแทรกเข้าไปโดนเว็บแคมอีกตายแล้วเว็บแคมเลอะหรือว่าจะเสียบนิ้วเข้าไปตรงไหนเปิดยากไม่นะครับ อันนี้เป็นแง่งขึ้นมาจับแบบเปิดง่ายมากนะครับ เปิดมือเดียวก็ได้อีกนะครับ แต่ว่าจะมีข้อติบ้างตรงที่ฝาพับเนี่ยมันสุดแค่ตรงบริเวณนี้นะครับ นั่นแปลว่าคุณชันเข่าเล่นไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่า gaming แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ ยังคงสามารถเล่นบนตักได้อยู่โดยที่แบบว่ายังไม่สุกอะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าเวลาคุณชันเข่าเล่นแล้วเนี่ยมันได้แค่นี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เวลายืนเล่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่าการพับจอเนี่ยมันน้อยกว่าโน้ตบุ๊กมาตรฐานโดยเฉลี่ยด้วยซ้ำนะครับซีเรียสหรือเปล่าแล้วแต่คุณนะครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกยังไงผมก็ว่าไปตามนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันนะครับ วัสดุเองก็ยังคงเป็นแบบว่า texture แบบอลูมิเนียมคล้ายๆโน้ตบุ๊ก MSI ตัวอื่นนะครับ เพียงแค่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เน้นความฉูดฉาดเหมือนสมัยก่อนนะครับ โลโก้ไม่ได้เน้น RGB อะไร เป็น black on black อะเป็น texture ที่แบบว่าออกมาด้านๆหน่อย แต่ว่าโลโก้เนี่ยเป็นดำเงา ต้องสังเกตต้องไล่กับแสงถึงจะเห็นโลโก้ MSI ผมยังไม่รู้เลยนะว่าในกล้องเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองหมุนหลายๆมุมให้ดูกันแล้วกันประมาณนี้นะครับ ส่วนความสะอาดของเขาเนี่ยลองดูแล้วมันก็เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายเหมือนกัน แต่เป็นรอยนิ้วมือที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ดูโสโครกมากมายนะครับ ประมาณว่าเวลาคุณทำความสะอาดเนี่ยคุณก็แค่แล้วก็เช็ดออกนะครับ ดูแลง่ายครับ texture นี้ไม่ได้เป็นรอยอะไรยากแต่อย่างใดนะครับ น้ำหนักประมาณ 1.6 กิโลกรัมเนี่ยถือว่าพกพาได้ยังถือมือเดียวได้สบายๆอยู่นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยเป็น 120 วัตต์ก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่อะไรมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราหมุนมาดูด้านหน้าบ้างนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ form factor ของจอเขาเนี่ย14 นิ้วเป็นแบบ 16:10 นะครับ ก็ประมาณว่ายุคใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่ายุคก่อนเนี่ยมันเป็น 16:9 ใช่ไหมมันจะมีคางด้านล่างที่สูงกว่านี้ แต่พอเป็น 16:10 เนี่ยก็แปลว่ามันจะดูสูงขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าการทำงานอะไรต่างๆ พวกตัดต่อวิดีโอเนี่ยไทม์ไลน์คุณจะแบบว่าเห็นได้มากขึ้น preview ก็ไม่ต้องลดขนาดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าการดูหนังใน YouTube อย่างเช่นคลิปเนี่ยฮะคุณก็จะมีบาร์ดำบนล่างอยู่นิดหน่อยนะครับ resolution นะครับตัวนี้เป็น Full HD นะครับ แต่ไม่ใช่ Full HD 1080 นะ เป็น 1920 คูณ 1200 เพราะอย่างที่ว่าไปนะครับ มันคือจอ 16:10 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ refresh rate นะครับ อยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์ก็ไม่ได้สูงสุดในตลาดนะครับ แต่ว่ามันก็สูงพอเหมาะ เป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลนะครับ บางที 210 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันเกินความจำเป็นของหลายๆคนไปนะครับ 120 144 เนี่ยอาจจะไม่ได้ดู high-end แต่ว่าเวลาใช้งานจริงอันนี้ก็ step up ขึ้นมาจาก 60 มาตรฐานอยู่เยอะแล้วนะครับ และก็เรื่องคุณภาพของจอนะครับ ตัวนี้ขอบเขตสี sRGB 100% นะครับ ก็สามารถทำงานพื้นฐานได้นะครับ แต่ว่า DCI-P3 เนี่ยเขาไม่ได้เคลมอะไรมาแต่อย่างใดนะครับ ในเรื่องความสว่างผมว่าก็จัดว่าโอเคนะครับ ทั้ง Indoor Outdoor เนี่ยเอาอยู่สบายๆนะครับ แต่ว่าขอแค่ Outdoor เนี่ยอย่าเจอแสงตกกระทบจริงๆก็พอนะครับ เพียงแค่ว่าตัวนี้ต่อให้แสงตกกระทบ ถ้ามันไม่ใช่แสงสว่างมากก็พอไหว เพราะว่ามันเป็นจอแบบว่าจอด้าน anti glare นั่นเองฮะอื่นๆด้านบนนะครับก็จะมีเว็บแคมอยู่ ซึ่งตรงนี้มันจับยังไงก็ไม่เลอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นบุ๋มลงไปนะครับ ไม่ได้อยู่บนหน้ากระจกนะครับ แบบนี้มันไม่ได้สวยไม่ดูพรีเมียมนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงมันดีกว่าแบบหน้ากระจกทั้งแผงเยอะ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยต้องทำความสะอาดบ่อยหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้จากที่ลองใช้มานะครับ มันก็ไม่มีจุดไหนที่เลอะเลยสักครั้ง เพียงแค่ว่าคุณภาพเว็บแคมเนี่ยเลอะไม่เลอะมันก็เหมือนเลอะแหละครับ มันไม่ได้ดีนะครับ 720p 30 เฟรมนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้ฮะ ประมาณว่าโน้ตบุ๊กเว็บแคมเป็นยังไง นี่ก็ประมาณนั้นแหละฮะ ลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ามีโลโก้ MSI อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นขาบานแบบยางกันกระแทกกับตัว body ซึ่งปกติโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะอยู่บน 2 ฝั่งใช่ไหมตัวนี้จะอยู่ตรงกลางอยู่อันเดียวตรงนี้เลยนะครับ แล้ว texture ด้านล่างนะครับ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับฝาหลังนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่โลหะ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ก็ยังคงสามารถทำความสะอาดได้ง่ายใกล้เคียงกัน แล้วก็มีการแบบว่าดึงดูดลายนิ้วมือได้ระดับเดียวกันด้วย แล้วก็แค่เช็ดก็ออกเหมือนกันนะครับ คีย์บอร์ดเองนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบ 14 นิ้วนะครับ ก็แบบให้ feeling คล้ายๆตัวที่เป็น Thin and Light Notebook นะครับ ก็คือไม่ได้มี number pad อะไรต่างๆ ให้มานะครับ เวลาใช้งานก็ผมชอบแบบนี้มากกว่า เนี่ย จังหวะการวางมือเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติ มันดูอยู่ตรงกลางนะครับ ในขณะที่ถ้าตัวมี numpad เนี่ยโอเค มันจะขยับซ้าย มันจะเอียงซ้ายใช่ไหมตัวนี้ไม่มีนะครับ ใช้งานได้ดี แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าต้องการ number pad ซึ่งก็คงเป็นไปได้ยากในโน้ตบุ๊ก segment 14 นิ้วแบบนี้ และต่อให้เป็นไปได้ ปุ่มมันคงเล็กมาก คงบีบมาก ซึ่งก็ไม่ให้มาก็คงจะดีกว่านะครับ โอเค layout อื่นๆนะครับ จะเห็นว่า WASD เนี่ยมันมีการแบบว่าทำเป็นไฮไลท์แบบยังไงอะเป็นใสๆมานะครับ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกเป็นเกมเมอร์แบบจ๋าๆเลยนะครับ ผมชอบไหมผมเองไม่ค่อยชอบเพราะว่าอยากได้ความมินิมอลเรียบๆมากกว่า แต่ก็แค่ความคิดเห็นของผมนะครับ คุณชอบไหมแบบนี้หรือว่าชอบสีดำล้วนมากกว่า ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ผมอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดยังไงกันนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณปุ่ม power นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีใสๆหนึ่งจุดนะครับ และกดเป็นยังไงบ้างอ่ะกด backspace ลองแกล้งลั่นนะ ไม่ได้ลงง่ายๆนะครับ เพราะว่าน้ำหนักการกดเนี่ยมันแข็งกว่า backspace อยู่พอสมควร และต่อให้กดไปจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับ feeling การใช้งานตัวคีย์บอร์ดนะครับก็ มาตรฐานแล้วกันไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้แย่นะครับ การกด stroke ก็ tactile response พอมีแต่ว่าจะอยู่ลึกลงไปนิดหนึ่งนะครับ แนะนำว่าไปลองตัวจริงนะครับ ส่วนไอตัว touchpad เนี่ยครับก็ขนาดเหมาะสมเลยนะ กับขนาดตัวของเขาไม่ได้ดูใหญ่จนแบบว่าพรีเมียมอลังการ แต่ว่าไม่ได้ดูเล็กจนใช้งานยากนะครับ ก็คือขนาดแบบว่าสมส่วนกับตัว body ของเขานะครับอ๋อแล้วลืมพูดไปนิดนึงนะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีปุ่มนี่ Copilot นะครับ เวลากดเนี่ยมันจะมี Copilot เด้งขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าคุณอยากใช้คุณก็สามารถเรียกตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นกิมมิคใหม่ที่ทาง Microsoft เขาเพิ่งเปิดตัวมาในช่วงต้นปีมากกว่าว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องเป็น Copilot Plus นะครับ เป็น AI PC ตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่นะครับ เพียงแค่ว่ามันมีปุ่ม Copilot ให้มาเฉยๆนะครับ ก็ว่าไปตามนั้นละกัน แล้วก็ในเรื่องของไฟ LED ตรงนี้ไม่ได้ RGB นะครับ สีที่คุณเห็นก็คือสีนี้เลยนะครับ สีแบบฟ้าๆเกือบๆจะ turquoise แต่ว่าไม่ได้ turquoise ก็ยังคงดูสวยงามดูพรีเมียมอยู่ฮะเดี๋ยวมาดู I/O รอบตัวเครื่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับฝั่งซ้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ Kensington Lock ช่องระบายอากาศ แล้วก็ USB Super Speed 1 ช่องกับ combo หูฟังไมโครโฟนตรงนี้เท่านั้นนะครับ การมองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมองยากนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่สีตัวเครื่องเนี่ยมันใสๆเทาๆ อมฟ้าๆนิดนึงนะครับ แล้วพอมาเจอแบบว่าไอช่องระบายอากาศที่เป็นสีเงินด้วยเนี่ยคุณอาจจะแบบต้องสังเกตกับแสงนิดนึงนะว่าช่องอะไรต่างๆมันอยู่ตรงไหนนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับประกอบไปด้วยช่อง DC in นะครับ อันนี้ HDMI นะฮะซึ่งเป็น HDMI เวอร์ชัน2.1 4K ได้ 60 Hz นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่ามี USB Super Speed 1 ช่องนะครับ Type C แล้วก็ Type A นะครับ อย่างละ1ช่องตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มี Thunderbolt อะไรมาแต่อย่างใดนะครับ ก็ตาม segment ของเขานะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นพอร์ต LAN RJ45 1 ช่องนะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าผมว่าซ่อนนะ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย เอ้ยโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่มีสายแลนหรอว่าซ้ายขวาหลังก็ไม่มี อ๋อ มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จัดว่าเป็น layout ที่โอเคนะ เพราะว่าสายแลนเนี่ยมันเป็นสายที่แบบว่ามาจากข้างหลังอยู่แล้วใช่ไหมปกตินะครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ผมว่า I/O ตัวนี้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ USB A เนี่ยมีซ้าย 1 มีแค่ขวา 1 แล้วก็ USB C แค่ 1 ช่อง ซึ่ง USB C ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ Thunderbolt แล้วก็ชาร์จ PD ไม่ได้นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมลองที่ชาร์จเสียบเข้าไปแล้ว เงียบกริบเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะที่ผมอยากได้ก็คือด้วยความที่อะแดปเตอร์เดิมเนี่ยมัน 120 วัตต์นะครับ มันประมาณนี้นี่คืออะแดปเตอร์เดิมของเขานะครับ แต่ว่ามันยังคงเป็น DC in อยู่ เพราะว่า 120 วัตต์เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะได้มาตรฐาน PD นะทำให้เหลือที่ชาร์จแบบว่า PD อันเดียวไปเลยจะดีกว่านะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็แปลว่าไม่ว่าคุณจะโน้ตบุ๊กเล็กขนาดไหนนะครับ 1.6 กิโลกรัม แต่ยังไงคุณก็ต้องมาพกไอเนี่ยอยู่ดีนะครับ ซึ่งไม่ได้หนักนะครับ ประมาณแบบว่าไม่ถึง 400 กรัมด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ามันใหญ่ไงครับ ใจผมเนี่ยอยากได้โน้ตบุ๊กแบบ Thin and Light Gaming แล้วนะครับ ถ้าจะให้ perfect เลยก็คือที่ชาร์จต้องเป็น PD ด้วยตัวนี้ยังไม่ใช่ฮะด้านล่างของเขานะครับนี่เลยนะฮะยังคงเป็นแนวใสๆคล้ายๆยุค Game Boy Color นะครับโดยที่มันจะมีสีที่แบบว่าเป็นทองแดงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ทองแดงนะครับ heat pipe นี่เป็นทองแดงจริงนะครับแต่ว่าไอ้แผงตรงนี้มันไม่ใช่ทองแดงแค่ทำสีให้เหมือนเฉยๆนะครับแล้วถ้าคุณมาดูลายใกล้ๆนะเขาจะเห็นว่ามันมี artifact อะไรเหมือนแบบไอ้พวกโปเกมอนที่เป็นตัวอักษรนะนี่ผมคิดขึ้นมาเองจริงๆมันไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันคล้ายๆประมาณนั้นนะครับเป็น detail แบบเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าดูแล้วมันไม่เบื่อดีนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับด้านล่างตรงนี้ลำโพงจะยิงอัดโต๊ะแล้วก็สะท้อนขึ้นมานะคุณภาพเสียงเป็นยังไง ไม่ติแล้วกันนะครับ แต่ก็ชมนิดหน่อยนะครับ คิดว่าดีกว่าขนาดตัวของเขาอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือเสียงเนี่ยมาในโทนกลางๆ แต่ว่าไม่ได้แห้งไม่ได้แบนนะครับ เบสไม่ได้ตุบตับ แต่ว่าถือว่าพอมีแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าโดยรวมผมให้ผ่านละกันถึงแม้ว่าขนาดตัวไม่ใหญ่มากแต่เสียงพอได้อยู่ครับ มาว่ากันในเรื่องสเปคบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเล็กๆเนี้ยสเปคไม่น่าจะแรงใช่ไหมก็ได้ทั้งสองทางนะ จะว่าแรงก็ได้ จะว่าไม่แรงมากก็ได้นะครับ ถ้าเทียบโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่มันก็คงไม่แรงหรอกครับ แต่ว่าถ้าเทียบโน้ตบุ๊กขนาดเล็กก็ถือว่าแรงนะครับ ตัวเนี้ย Intel Core i7 13620H นะครับ อ้าวทำไมไม่ใช่ J14 ล่ะ จริงๆแล้วนะครับ Gen 14 Gen 13 เนี่ยมันก็คือ Raptor Lake เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าเป็น Gen 14 เนี่ยมันจะ 14 นะครับ แต่พอเป็น Gen 13 มันก็อ้าว 13 หรอ มันเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตามสเปคอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับ และก็ทำไมเป็น 13620H ทำไมถึงไม่ใช่ 13700 นะครับ ตัวเนี้ย e-core มันจะน้อยกว่านะครับจำเป็นไหม e-core แล้วแต่จะคิดนะครับ การเล่นเกมส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะชอบ P-core มากกว่า ซึ่งในตัว P-core เนี่ยมันก็ 6 P-core 4 E-core กับ thread ที่ 16 thread นั่นเองนะครับ ซีเรียส e-core หรือเปล่า แล้วแต่คุณนะครับสำหรับการทำงานแบบว่าต้องการ multitask เยอะจริงๆอาจแตกต่างกันบ้าง แต่ว่า e-core เองนะครับก็ไม่ได้มีผลเท่า P-core นะครับต่อมาฮะในส่วนของ Memory นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าให้มา 16 GB DDR5 นะครับที่ CL 42 นะครับส่วนความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 5,600 นะครับ อันนี้เป็นชิปจากทาง SK Hynix นะครับ คุณสามารถแบบว่าไปเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ขอแค่ว่ามันมีอยู่แค่ 2 ช่อง คุณก็อัพได้ในแบบว่า 2 ช่องตรงนี้จะ 32 หรือว่าจะใส่ non binary อะไรก็แล้วแต่คุณเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ฮะก็จะเป็น GeForce RTX 4060 Laptop นะครับ แต่ว่าไอ้ 4060 Laptop เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะแรงเท่ากันทุกตัวนะครับ คุณต้องมาดูกำลังวัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กขนาดเล็กนะครับกำลังวัตต์ของเขาเนี่ยจะอยู่แค่ 45 วัตต์นะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ยขึ้นไประดับแตะ 100 วัตต์นะครับ ถ้าพวกโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่ความแรงก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แม้ว่าจะเป็น 4060 เท่ากันก็ตาม แต่ว่า VRAM เนี่ยก็มาตรฐานนะครับที่8 GB ถือว่าเป็น bare minimum ในยุคนี้สามารถเล่นเกมแบบว่าปรับสุดได้โดยที่ไม่ต้องหงุดหงิดอะไรมากมายฮะและเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกันบ้างนะครับ เริ่มที่ตัว 3D Mark นะครับ จะเห็นว่าคะแนนของมันเนี่ยก็อยู่ใน range ของ Full HD นะครับ ประมาณว่าจอมัน Full HD สเปคของเขาก็ขับได้ประมาณนั้นเลยนะครับ ลองเล่นเกมบ้างนะครับ Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้ก็เป็น patch ล่าสุดนะครับ ทดสอบ 2 แบบนะครับ ก็คือปรับสุดแล้วก็ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเข้ามา คือพลัง pure ล้วนนะครับ Ultra ที่ Resolution Native ของเขานะครับ 49 เฟรมต่อวินาทีโดยเฉลี่ยนะครับ และถ้าเราเปิด RTX Ultra ก็คือปรับ Ray Tracing สูงสุดนะครับ แล้วก็เปิด DLSS 3 Frame Generation เข้ามานะครับ ได้ประมาณ 58 เฟรมต่อวินาที ก็ถือว่าใกล้เคียง 60 เฟรมนะครับ เป๊ะๆเลยนะฮะสำหรับสเปคตัวนี้แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับ Hogwarts Legacy นะครับ Ultra เฉยๆนะครับ 55 เฟรมโดยเฉลี่ย แล้วก็ถ้าเปิด RTX DLSS Frame Gen นะครับ ก็ได้ประมาณ 110 เฟรมโดยเฉลี่ยฮะตัวนี้ฮะผมว่าประสิทธิภาพทั้งในส่วนของสเปคแล้วก็ resolution ของหน้าจอจัดว่าลงตัวนะครับ เพราะว่าใน native resolution ของเขาเนี่ยปรับสุดทุกอย่างได้เฉลี่ยใกล้เคียง 60 บวกลบ หรือว่าขึ้นไปมากกว่านั้นนะครับ ในขณะที่บางตัวเนี่ยโอเค มันก็ดันไม่ถึง 60 ก็แปลว่าอาจจะไม่ได้เกรด PC Master Race นะครับ ตัวนี้มันได้ใกล้เคียง 60 แบบว่าลื่นไหลปรับสุดก็จัดว่าทำได้โอเคนะครับ เพียงแค่ว่าต้อง concern นิดนึง ถ้าคุณแบบว่าต้องการจะต่อแบบว่าไปใช้ภายนอกขึ้นจอที่มันใหญ่กว่า Full HD เนี่ยอาจจะต่ำกว่ามา 60 นะครับ ก็อันนั้นเป็นข้อเสีย แต่ถ้าคุณพกแค่โน้ตบุ๊กเพียวๆอะแดปเตอร์ 1 อันเล่นเกมเนี่ย 60 เฟรมยืนพื้นได้สบายๆครับ แล้วก็ storage หรือว่า SSD นะครับ ตัวนี้ให้มา 1 เทนะครับ format แล้วเหลือประมาณ 930 กว่ากิกนะครับ ถามว่าน่าประทับใจไหมในเรื่องความเร็วก็ งั้นๆนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็น PCI 4 คุณอาจจะเห็นแบบว่า 6,000 ไปปลาย 7,000 ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ใน range 3,600 กว่าๆซึ่งมันก็แรงกว่า PCI 3 นะครับ แต่มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าคุณทำงานโอนถ่ายไฟล์หรือ footage เยอะๆเนี่ยครับ อันนี้ก็อาจจะต้อง concern บ้างเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่ามันแย่นะครับ เพียงแค่ผมคิดว่ามันดีได้กว่านี้ ซึ่งถ้าคุณไม่พอใจคุณก็เปลี่ยนตัวที่มันดีกว่านี้มาใส่ก็ได้ครับ ทีนี้เรามาว่ากันเรื่องราคาบ้างนะครับ ก็มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ตัวที่ผมได้มาเนี่ยอยู่ที่ 49,990 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามีราคาพิเศษที่ 36,990 นะครับ โอ้ก็ถูกนะสำหรับตัวที่ผมได้มานี้เลยนะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ 41,990 แต่ราคาโปรคือ 35,990 นะครับ แตกต่างกันยังไงครับ หลักๆแล้วนะครับไอตัว GPU นะครับที่ผมได้มา 4060 ตัวที่ต่ำกว่านี้เป็น 4050 นะครับ เหลือ VRAM 6 GB นะครับ ผมว่าเอาตัวนี้ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ในส่วนของstorage นะครับ1เทกับ 512 กิกนะครับ ก็เอา 1 เทดีกว่านะ เพราะว่าคือเดี๋ยวนี้คุณเกมมันแบบ100กว่ากิกอะครับ ลงไปกี่เกมบางเกมนี่200 กิกแล้วก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น 512 ผมว่าไม่พอทุกกรณีในยุคนี้ อย่างต่ำต้อง 1 เท เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเอาตัวนี้ เพราะว่าราคาโปรของเขาเนี่ยมันแตกต่างกันแค่แบบว่า พันเดียวครับ แต่คุณได้ SSD ที่ใหญ่ขึ้นเท่าตัว ได้การ์ดจอที่มันแรงขึ้นมาอีก1 step นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนทีหลังได้ในส่วนของการ์ดจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณเอารุ่นที่มันแบบว่าแพงกว่ากันไปเลยนะครับ ส่วนการใช้งานโดยรวมเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่ามันก็ลงตัวนะสำหรับการทำงานทั่วไปนะครับ แบตอาจจะยังไม่ได้อึดเท่าไอ้พวกแบบว่า Thin and Light Notebook นะครับ แต่ถ้าเทียบพวก Gaming Notebook ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วกันนะครับ ยังไงก็ตามถ้าคุณจะเล่นเกมคุณต้องพกสายชาร์จอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากนะครับ แล้วก็ในชุดซอฟต์แวร์ bundle ของเขานะครับ ก็มี Windows 11 แท้กับ Microsoft Office Home and Student 2021 ให้มาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปเล่นเกมทำงานอะไรต่างๆ ในงานเอกสารทั่วไป มันก็ตอบโจทย์เลยนะครับ หรือถ้าคุณจะไปงานที่ระดับตัดต่อวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่าสเปคอะไรต่างๆ ก็สามารถเอาอยู่ใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเล่นเกมหรือว่าเวลาทำงานเสียงน่ากลัวไหมลองฟังกันนะครับ ก็ถือว่าพอมีแต่ก็ไม่ได้ดังถึงขั้นแบบว่า gaming โน้ตบุ๊กขนาดใหญ่อะไรนะครับ ประมาณว่ามันยังคงพอคุมความร้อนได้ อาจจะไม่ได้แบบว่ายิงแบบ boost clock ยาวอะไรขนาดเท่าแบบว่าโน้ตบุ๊กขนาดใหญ่ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับค่าตัวแล้วก็ขนาดตัวของมันแล้วครับ